เด็กๆไม่กินเผ็ด
นี่เน้นเน้นช่ำช่ำ หืมดูความกรอบนางเป็ด
นี่นี่เอ็งดูของข้าบ้าง
ดูของกัดผมบ้างหัว
ว้ายดูสิเนี่ยยังไม่ขึ้นกันมาอีก
นางเป็ดเดินสวยอยู่นั่นแหละ
ทำไงได้อะหลักฐานมันฟ้อง
สวยเหลือเกิน
ค่ะขอบคุณค่ะที่ชม
มาเด็กหญิงเทนนิสออกมาตอบเลยอาหารพื้นบ้านมีอะไรบ้าง
ไปดิเอลดัก
เฮ้ยเอ็งไม่เป็นห่วงเพื่อนเลยเหรอ
ห่วงใคร
โอ้ไม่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 ค่อยสบาย ชอบกินแต่น้ำแข็งใส
ใช่
ก็มันหวานเย็นสดชื่น โอ้ยหนาวหนาวหนาว
ไหวหรือเปล่าเด็กหญิงยำโลไปห้องพยาบาลไหม
ก็ได้ค่ะ
ออกมาตอบก่อน ไหนๆจะเดินไปห้องพยาบาลและตอบให้ครูสักข้อ
ขอบคุณค่ะ ต้มยำอาหารพื้นบ้านของภาคกลางค่ะ
ฝรั่งเขาชอบมากเลยนะต้มยำกุ้ง
แต่หนูกินต้มยำไก่
อ้าวแล้วทำไมไม่กินต้มยำกุ้งล่ะ
ก็คนไม่กินนะคะ
ฝรั่งเขาชอบนะโกอินเตอร์ต้มยำกุ้ง
แล้วไงอ่ะคนไม่กินจุ่ม
อ่ะไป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 ห้องพยาบาล
ขอบคุณค่ะ
ไปหายไวๆนะ
ค่ะ หายไวๆนะเพื่อน
จะได้มาเลี้ยงขนม
เออขอบใจ
ช่วงนี้นะคะอากาศมันร้อนกินอะไรต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวท้องเสียง่าย
เดี๋ยวก่อนนะคะเยี่ยมโลตัวร้อน
ครูส้มจี๊ดเขาหมายถึงภาพรวม
เทนนิสออกมา
ค่ะรู้แล้วล่ะค่ะว่าต้องโดนเรียก
เราไม่เห็นครูเหรอเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย
ก็หนูจะเขียน
ส้มตำอะไรอ่ะอธิบายด้วย
ค่ะตำไทยตำแตงตำปูปลาร้าตำขนมจีนตำผลไม้เยอะแยะค่ะ
พูดแล้วน้ำลายไหลอยากกิน
สอนก่อนนะคะคุณครูส้มจี๊ดแล้วค่อยกิน
จ้าเชิญเข้าที่
ขอบคุณค่ะ ปุกกี้ไปดี
เอาตินไปดิ
ฮะ อ่ะได้ได้ได้โอ้โห อะไรอ่ะอ๋อฮะที่เราเคยไปเชียงใหม่ นี่เลยครับข้าวซอย
ใช่ครูส้มจี๊ดเคยกินข้าวซอยไก่ อร่อยมากใส่ผักดองด้วย
แต่ผมไม่กินผัก
ไม่ได้นะเด็กชายตีนต้องกินผัก
ครับ
เชิญนั่งที่ครับ
ขอบคุณครับ
หัดกินผักด้วยนะเด็กหญิงปุกกี้ออกมาตอบค่ะ
ค่ะ คอยดูให้ดีนะนางเป็ด
หืมอะไรอ่ะ
แกงไตเป็ดค่ะ
เพียแกงไตเป็ด มันมีที่ไหนครูส้มจี๊ดค่ะชอบบูลลี่เพื่อน มีแต่แกงไตปลาค่ะหักคะแนนเลย
ทำไมอ่ะไตปลาเอามาทำแกงได้เลยนับภาษาอะไรกับไตเป็ดจะทำไม่ได้
ใช่ค่ะ ต้องกินให้หลากหลาย
โอ้ยเข้ากันเป็นปี่เป็นกอง
โอ้ยมันมีแต่คุย
เชิญนั่งที่ค่ะ
อยากจะพูดก็พูดไม่ถูกนางเป็ด
เข้ากันเป็นปีเป็นคลุยเป็นระนาดเป็นค้องเป็นตะโพนเป็นกอง
จะพูดให้ยาวเพื่อ
หาสาระไม่ได้
เพื่อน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 
อะไร
วันนี้คุณย่าขายส้มตำได้แหละ
จริงเหรอเด็กชายติน
จริงสิครับ
โอ้ยครูอยากกินมานานแล้วส้มตำปูปลาร้า
สอนก่อนไหมคะ
หยุดเลยนะเทนนิสหมดคาบเรียนเมื่อไหร่ต้องจัดให้เต็มจัดให้หนักตอนเย็นใช่ไหมคะเด็กชายติน
ใช่ครับ
ปุกกี้จะสั่งตำปู
ข้าจะสั่งปูปลาร้า
ส่วนเราจะสั่งตำไทย
รู้กันหรือยังคะวันนี้ขายอะไร ให้ทายกันห้าวินาทีค่ะ หมดเวลา ทายถูกกันแล้วใช่ไหมคะวันนี้ร้านเจ๊แก้วขายส้มตำค่ะไม่ได้ขายส้มตำอย่างเดียวนะคะมีไก่ย่างมีข้าวเหนียวขนมจีนสั่งกันได้เลยจ้า แลกเข้ามาแลกเข้ามาแล้วตำบักหุ่งพร้อมแล้วค่ะแซ่บแซ่บ
อุ้ยปูปลาร้าปูปลาร้าแซ่บนัว สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้แต่งตัวสวยจังเลย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เด็กชายตีนบอกว่าคุณย่าขายส้มตำเหรอคะ
ใช่จ้ามีตำไทยตำปูตำปูปลาร้าก็มีนะคะแก้มกับไก่ย่างข้าวเหนียวแล้วขนมจีนแซ่บแซ่บค่ะ รับอะไรดีคะคุณครู
แล้วคุณป้าทำอะไรอยู่คะน่ะ
อ๋อปอกกระเทียมค่ะที่เนี่ยของสดๆใหม่ๆทุกอย่างไม่ค้างคืนนะคะ
ของหนูสั่งส้มตำปูปลาร้าแซ่บแซ่บขนมจีนแล้วก็ไก่สองไม้ค่ะ
พริกกี่เม็ดดีคะสักห้าเม็ดพอไหมคะ
โอ้โหคุณป้าพริกขนาดนี้ห้าเม็ดหนูกินปากพองพอดีค่ะ
สูตรของเจ๊แก้วนะมีทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสด two in one
งั้นหนู two in one เลยค่ะผสมกันห้าเม็ด
ไดค่ะเชิญนั่งรอรับประทานความแซ่บ นัวแน่นอน นี่ปลาร้า เคล็ดลับความนัวมันอยู่ตรงนี้เอง ปูตัวใหญ่ๆ โขลกให้เข้ากัน โอ้โหกลิ่นนัวเวอร์ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวหาว่าเส้นน้อย อื้อหือ ขนมจีนของคุณครู เสร็จแล้วไปเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณครู
อืมกลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณป้า
ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยเรื่องอะไรอะคะ
ต้องขออภัยในความอร่อยค่ะ
อันแน่ ลองชิมสิบปากว่าไม่เท่าลองชิม จะนัวจริงไหม ลิ้นเราเป็นคนพิสูจน์ อืม เผ็ดกลมกล่อมนัวกำลังดี ครบรสเลยนะคะเนี่ยอร่อยแซ่บนัว
คุณครูต้องตักราดกับขนมจีนนะคะจะอร่อยมากเลยค่ะ ไก่ด้วยค่ะไก่ไก่ กินตอนนี้เลยค่ะ
หนังนิ่ม กินไก่ย่างต้องใช้มือไม่งั้นไม่อร่อย
แม่นแล้วจ้ะ
ลืมถั่ว กับผักบุ้งไทยได้ยังไง ไม่ได้เลยนะขาดไม่ได้ แซ่บนัวเวอร์กินส้มตำน้ำตาไม่ไหล ถือว่าผิด แซ่บอีหลีเด้อคุณป้า นัวมาก
คุณย่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวเลิกเรียนแล้วเหรอ
เลิกแล้วครับ เพื่อนๆฝากสั่งหน่อยครับ เดี๋ยวตามมากิน
เอาอะไรบ้างล่ะลูก
ตำไทยของหนูตำปูแล้วก็ตำปูปลาร้าครับ
ได้เลยแล้วเอาไก่ด้วยไหมลูก
ไก่ด้วยครับคนละสอง
ตำไทยตำปูตำปูปลาร้า จัดไป สามครกแซ่บๆนัวๆ ตำไทยเสร็จแล้ว ต่อไปตำปูนะคะท่านผู้ชม เด็กๆไม่กินเผ็ด ตำปูขาดไม่ได้เลยนะเนี่ยคือพระเอก เสร็จแล้วจ้าส้มตำปู พร้อมเสิร์ฟ ปูปลาร้าตบท้ายต้องแซ่บหน่อย ปูปลาร้าก็ต้องใส่ปู ขาดไม่ได้เลยน้ำปลาร้าเนี่ย ปูปลาร้าพร้อมเสิร์ฟ มาเจ้าอ้วนช่วยเสิร์ฟเสร็จแล้วลูก
ครับ ได้แล้วเพื่อนๆโอ้ยก็เดี๋ยวดิ
เอ้าไหนส้มตำอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตำไทยของเจ้าอ้วนตำปูของปุ๊กกี้ตำปูปลาร้าของเอลดัก
เฮ้ยคุณย่าอย่าไปเรียกตามเพื่อนสิคะขอบคุณค่ะ
กินให้แซ่บนะเด็กๆ
ค่ะ ปุกกี้เอ็งเห็นปูไหม
เห็นนี่ไม่ได้ตาบอด
ตำไทยเพราะจริงๆไม่กินเผ็ด
นี่เน้นเน้นชำชำ หืมดูความกรอบนางเป็ด
นี่นี่เอ็งดูของข้าบ้าง
ดูของกัดผมบ้างถั่ว
จุดจวดปุกกี้ ถ้าได้น้ำซ่าๆมาสักแก้วก็คงจะดีนะ
ไปซื้อดิ
ไม่มีตังค์อ่ะ
กินพวกนี้นะต้องใช้มือ แต่คำเตือนต้องล้างมือก่อนนะครับท่านผู้ชม ตำไทยเน้นๆ
ไก่ย่างอร่อยมากเลยอะอ้วน
มันเป็นของคู่กันส้มตำไก่ย่าง
แต่ถ้าจะให้ดีจ่ายเองด้วย
เฮ้ยคิดว่าข้าไม่มีตังค์เหรอ
เออ กินข้าวเหนียวอย่าไปห่วงเลอะมือ นี่แบบนี้ตีนดู จิ้มน้ำแล้วกิน อร่อยมาก แบบนั้นแหละอ้วน
ไม่ต้องบรรยายได้ไหมรำคาญ กินแบบพวกเองอ่ะก็หย่อมกระแหยมเต็มเต็มคำสิ ดูนี่ดูนะ นี่ตามด้วยขนมจีนอย่าไปรอช้า
อ้วนไม่คุยกับใครเลยเหรอ
โอ้ยไม่คุยดิเวลากินต้องจัดให้หนัก เสียดายเนาะยังลงไม่ได้มากินด้วยกัน
มันไม่สบายมากินส้มตำไม่ได้หรอก
เอ็งรู้ได้ยังไง
ก็รู้แล้วกันน่ะ มีอยู่ทางเดียวเท่านั้น
ทางอะไรนางเป็ด
กินเสร็จแล้วไปล้อหลอก
ร้ายจริงๆ
ขอน้อมรับ
อืม สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
ส้มตำไก่ย่างรสเด็ดสู้ชีวิต ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครเป็นคนกินตำไทย
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ